ฝันว่าตกบ่อ ฝันว่าตนเองตกลงไปในบ่อหรือหลุมโสโครกที่มีหนอนไต่ยั้วเยี้ยเป็นที่น่าขยะแขยง ทายว่าจะได้ลาภจากการเสี่ยงโชคลงทุนเป็นกอบเป็นกำ ถ้าฝันว่าตกลงไปในบ่อขี้มีอุจจาระติดเนื้อติดตัวเราขึ้นมา ทายว่าจะได้รับการมัวหมองจากหน้าที่การงาน หรือได้รับการติฉินนินทาไปในทางที่เสื่อมเสีย เลขเสี่ยงโชคลงทุน 13 17 37 107 309 153 ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ขอบคุณมากสวัสดีครับ